ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบจะมาแนะนำน้ำซุปผักนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรังโรคไตเรื้อรังนะคะ ก็ จะประกอบไปด้วย รากผักชีนะคะพริกไทย แล้วก็ ต้มให้เดือดในน้ำประมาณ 1,000 1 ลิตรนะคะ มี หัวไชเท้า แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด1ฝัก แครอทแล้วก็หอมใหญ่นะคะ ต้มประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็จะมี ต้นหอมผักชีไว้โรย น้ำซุปนี้ เอาไว้ปรุงอาหารเป็นพวกต้มจืด ข้าวต้ม โจ๊ก ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ พวกต้มยำอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำต่อไปว่าเนี่ยน้ำซุปอันเนี้ย จะไปทำอาหารสำหรับคนให้โรคเรื้อรังโรคไต อะไรได้บ้างนะคะ น้ำซุปนี้เก็บไว้ได้ ในตู้เย็น 3 วันนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดแช่ฟรีซนี่อยู่ได้เดือนหนึ่ง ต้มไว้ 30 นาทีค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ค่ะ ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็ได้ ซุปผัก ที่ทำเอง แล้วก็ใช้แบบเป็นประกอบอาหารให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคไตนะคะ ทำเป็นในโจ๊กข้าวต้ม น้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำ ต้มยำ นะคะ ต้มจืดทั้งหลายนะคะ ก็คืออันนี้เราก็จะได้ความหวานของผัก นะคะ เก็บไว้ใน ตู้เย็นได้ 3 วัน แล้วก็ แช่ห้องฟรีซได้ 1 เดือนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ครบ 30 นาที เติมผักนิดนึง ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เราจะใช้น้ำซุปนี้นะคะ ไปประกอบอาหารเป็นต้มยำปลาทูนะคะ เมนูต่อไป เดี๋ยวมาตามกันนะคะว่า จะทำในลักษณะไหนนะคะ ก็ การดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคไต ระยะ 3-4 ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ให้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าตัวพี่เจี๊ยบเองอ่ะ ก็อยู่ในสายสาธารณสุข ก็ยังต้องเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้น ถ้าเรามีคนในครอบครัวที่เราจะต้องดูแล การใส่ใจในเรื่องอาหาร ทำให้ผลลัพธ์การรักษาน่ะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ค่าการทำงานของไตเพิ่มขึ้นอ่ะ ผู้ป่วยก็ มีความอยู่กับโรคนี้ได้ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ค่ะ